สวัสดี FC แฟนเพจนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่หน้าร้านเติร์ก แม็กซิ่งบางปะอินนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเป็น รถ Mazda 2 นะครับวันนี้ลูกค้าจากบางบัวทองนะครับก็เข้ามาจัดเป็นล้อมือ 2 นะครับ ลาย Cosmis นะครับล้อ Cosmis นะครับลาย XT005R ครับหรือที่เรารู้จักกันเป็นลายเวลนะครับ ตัวนี้เป็นขอบ 17 นิ้วนะครับความกว้างอยู่ที่ 7.5 นิ้วนะครับแล้วก็ออฟเซ็ตอยู่ที่ 30 นะครับตัวนี้ใส่แล้วก็สวยๆปิ่มๆซุ้มเลยนะครับส่วนยางนะครับผมเลือกใช้เป็นยางใหม่ LANDSAIL นะครับ และยางใหม่ LANDSAIL นะครับเป็นยางไทย 100% นะครับเบอร์ยางเป็น 215 45 17 นะครับที่ใช้ 215 เพราะว่า Mazda นะครับเป็นรถที่ซุ้มใหญ่นะครับ โครงสร้างค่อนข้างใหญ่นะครับก็ใช้ ยางเบอร์ใหญ่ตามนะครับเพื่อให้สมส่วนนะครับลูกค้าไม่ต้องการที่จะไปโหลดนะครับช่วงล่างเป็นเดิมๆนะครับเดิมๆหมดรอบคันนะครับ สวยสวยจัดเลยครับผมบอกเลยลายนี้เป็นเวลมีออฟนะครับ อันนี้ก็เป็นล้อมือสองนะครับทำสีกึ่งขอบมาใหม่นะครับไม่ใช่ทำสีนะครับกึ่งขอบมาใหม่นะครับสวยๆไร้ริ้วรอยเทียบเท่ามือหนึ่งนะครับ ยางใหม่ราคาก็จบอยู่ที่ประมาณ 17,500 บาทนะครับของแถมครบใส่ถ่วงนะครับบริการหลังการขายน็อตล้อนะครับฝาครอบเบรกนะครับปลอกกันสั่นนะครับมีให้ครบทุกรายการนะครับ ก็ดูทรงแล้วนะครับใครที่ชอบแต่งแบบนี้นะครับปิ่มๆซุ้มนะครับ นี่นะครับด้านข้างนะครับปิ่มๆซุ้มนะครับ ไม่ถึงกับล้นเยอะมากนะครับ สวยสวยมากครับตัวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับใครที่ขับรุ่นนี้อยู่นะครับอยากแต่งสไตล์นี้ทักมาหาเราได้เลยนะครับเพจเติร์ก แม็กซิ่งบางปะอินนะครับ เราพร้อมจัดให้นะครับยินดีนะครับราคาเบาๆเลยครับผมถ้าจัดเป็นล้อใหม่ยางใหม่นี่ราคาต้องมี 30,000ครับชุดนี้ โอเคนะครับฝากกันไว้ด้วยครับเดี๋ยวไปชมภาพนิ่งเพิ่มเติมครับผม